สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน ปัญชรีสิริวัฒนชัย ฉัตรบริรักษ์ กับกระแสข่าวเช้านี้ค่ะ วันนี้รายงานจากภูทับเบิกค่ะ ที่เมืองเม็กซิโกซิตี้นะคะ มีการจับกุมค่ะ คณะละครสัตว์นะคะ ที่ลักลอบขนกัญชาหนักประมาณ สี่ ตันค่ะ ซึ่งจะลักลอบไปขายยังเมืองติฮวาน่าประเทศเม็กซิโกค่ะ ซึ่งหลังจากจับกุมนะคะ ขณะนี้ได้ทำการจำคุกช้าง เจ็ด เดือน เสือดาว สิบหก เดือน และลิงแสมอีกท่านละ สิบหก เดือน สำหรับกวางและนกเพนกวินนะคะ ยังรอลงอาญา หนึ่ง ปีค่ะ หมดเวลาของดิฉันแล้ว ต่อไปพบกับข่าวสั้นค่ะ สวัสดีครับ ข่าวสั้นวันนี้ ญี่ปุ่นอพยพหนีไต้ฝุ่น สวัสดีครับ เหรอสั้นไปเหรอ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะคุณผู้ชมที่พัดผ่านจังหวัดขอนแก่นค่ะส่งผลทำให้หลังคาสระว่ายน้ำถูกแรงลมพัดปลิวได้รับความเสียหายนะคะในขณะที่กำลังมีการแข่งขันบาสเกตบอลค่ะ ถือว่าบุบอกไปสั่นละ
หลังคาสระว่ายน้ำพัดปลิวขณะที่กำลังแข่งบาส กีฬาหีหมายังวะ
สิถูก
โอ้ยมันสิสู้จังไหนล่ะหนู
แหมฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม
ไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
โอเค
ห้าสี่สามสองอืมตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า อืม แล้วทำไมมันต้องอื้อของกูด้วยถามหน่อย อยู่ดีมันก็